ต่อไปผมก็จะมาขึ้นเรื่องลิฟต์นะ ก่อนก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องเรื่องไอ้ความเสียหายของลิฟต์เนี่ยผมจะขอมาพูดถึงเรื่องการทำงานของลิฟต์ให้ให้เข้าใจฮะเพราะฉะนั้นก็ไอ้ส่วนประกอบของลิฟต์นี่นะฮะจะเห็นรูปนี้ไอ้ตรงนี้ก็เป็นห้อง ห้องโดยสารลิฟต์มันก็มันก็มีตรงนี้จะตรงตรงนี้มันจะมีสลิงคล้องเนี่ยคล้องไอ้ตัวนี้เนี่ยคล้องเป็นเนี่ยคล้องแล้วก็ตรงนี้จะมีเอ่อตัวมอเตอร์ขับเนี่ยแล้วก็มีเบรกเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ มอเตอร์ก็จะดึงเนี่ย ดึงสลิงขึ้นลงตามที่ต้องการทีนี้สลิงนี่มันก็จะมีต่อสลิงนี่เข้ามา มันมีตัวถ่วงก็คือ counterweight เนี่ย counterweight สลิงนี่มันจะต่อตรงนี้ก็จะเป็นสลิงเนี่ยเขาเรียกเป็น compensation loop เนี่ยสลิงเพราะฉะนั้นคุณสังเกตเห็นว่าการทำงานมันก็ใช้อาศัยสลิงดึงสลิงนะ แล้วก็ นะตัวนี้เป็นตู้ control ตัวนี้เป็น governor นะเพราะฉะนั้น การระบบ safety นะฮะเราไม่วันนี้เราจะไม่ไม่พูดถึงเรื่อง safety ของที่ประตูนะฮะเราจะขอพูดถึงเรื่อง safety ที่ตัวเบรก นะในนี้จะเป็นตัวเบรกนะ นะแล้วก็มี safety ที่ governor นะ governor นะ ไอ้เบรกนี่มันเป็นมี safety อยู่แล้วตัวคอยเบรกส่วน governor นี่ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่เมื่อความเร็วมันสูงสูงเกินพิกัดนะฮะที่กำหนดเอาไว้ governor มันจะทำงานเพราะตามมาตรฐานนี้ก็จะทำงานเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เริ่มเริ่มต้นผมก็อธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อนเพราะฉะนั้นก็จะมีพอพอห้องโดยสารมันมาถึงตรงนี้ชั้นมันก็จะประตูจะเปิดเปิดปิด นะส่วนถ้าสมมติว่าไอ้ตัวห้องโดยสารนี่มันตกลงมามันก็จะมีตัวรับ นะเขาเรียกว่า buffer car buffer นะ รับรับทั้งไอ้ห้องโดยสารนะฮะนะก็มีโช้คอัพ หรือว่ามีสปริงเป็นตัวมีเป็นตัวเป็นตัวอะไรเป็นตัว absorb absorb พลังงานนะ เพราะฉะนั้นมันก็ช่วย absorb ทำให้ความรุนแรงที่ตกลงมานี่น้อยลงนะ เช่นเดียวกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ counterweight ก็จะมีตัว absorb นะ แต่นี่ counterweight มันมีไว้ทำไม counterweight มีไว้เพื่อ balance นะเพื่อทำให้ มอเตอร์นี่กินกินพลังงานน้อยที่สุดนะอันนี้ก็เวลามันทำงานนะถ้าไม่มี counterweight มันก็จะกินแรงนะใช้พลังงานมากแต่ตอนนี้คุณดูนะนะเพราะฉะนั้นก็จะหลักการมันก็จะเป็นอย่างนี้ governor นี่มันจะไปต่อกับตัวจับนะตัวจับไอ้ตัวห้องเครื่องลิฟต์ จับนะพอมันความเร็วมันผิดปกติมันก็ไอ้ห้องเครื่องเนี่ยมันจะถูกหนีบหนีบให้มันอยู่กับที่ฮะไม่ให้มันเคลื่อนที่ลงเพราะฉะนั้นตัว governor governor นี่เป็นตัว safety นะ นอกจากมีเบรกแล้วมี governor ส่วนทางด้าน ซ้ายมือซ้ายมือนี่ก็เห็นให้เห็นว่าเห็นว่าเป็น traction elevator นะไอ้คำว่า traction นี่คืออะไรคืออาศัย friction นะเพราะฉะนั้นสลิงดึงเนี่ยนะสลิงดึง นะคุณลองสังเกตดูดิไอ้มอเตอร์มันมาขับตัวนี้นะถ้าสมมติว่า friction มันน้อยนะ friction น้อยเกินไปเนี่ยมันก็อะไร มอเตอร์หมุนแต่ว่าไอ้ห้องห้องลิฟต์นี่มันจะอยู่กับที่มอเตอร์หมุน เพราะฉะนั้น friction ระหว่างไอ้แรงเสียดทานเนี่ยไอ้ความความเสียดทานระหว่างตัวลวดกับตัวตัวลูกกลิ้งนี่นะมันต้องมีพอที่จะให้มันยกมันขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ไม่ไม่เคลื่อนที่นะอาศัย traction นะเหมือนเหมือนรถไฟคุณต้องการบรรทุกให้มันหนักๆเนี่ย friction ระหว่างล้อกับรางนี่น้อย เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มันก็จะหมุนฟรีหมุนฟรีไม่ไม่ไป เพราะฉะนั้นในในทางแก้เนี่ยเขาก็เอาอะไรเอาทรายเอาทรายไปโรยที่รางนะเพื่อเพื่อให้เพิ่มเพิ่ม friction นะเพิ่ม friction เพราะฉะนั้นก็จะทำให้รถมันวิ่งได้นะ นะหรือว่ารถมันวิ่งอยู่บนน้ำแข็ง หรือวิ่งอยู่บนน้ำมันก็ friction น้อยนะเพราะฉะนั้นวิธีแก้นะเพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือเหมือนกับเอาเอาเอาความเสียดทานนี่เอาไปใช้ประโยชน์นะในการขับเคลื่อน ตอนนี้มันดูถัดไปนะเราขอมาดูนี่ จำจำนวนผู้โดยสารเนี่ยฮะ นะเท่ากับ rate load เนี่ยก็คือเหมือนกับไอ้ลิฟต์ตัวเนี้ยมันรับได้เท่าไหร่นะคนโดยสารคนหนึ่งก็คิด เจ็ดสิบห้า กิโล เพราะฉะนั้นก็ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลก็คือ rate load เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะบรรทุกได้ สองคนนะเพราะฉะนั้น เจ็ดสิบห้า represent the average weight ของ person เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้า สิบ คนก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโล ทีนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องไอ้ตัวจำนวนผู้ผู้โดยสารนะฮะตัวตามปกตินี้เขาก็จะจำนวนผู้โดยสารเขาจะคิดจากขนาดของไอ้ตัว rate load หารด้วย เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ก็คือน้ำหนักของคนนะอย่างเช่น เอ่อ อย่างเช่น capacity ของไอ้ capacity ของลิฟต์นี่ถ้ารับน้ำหนักได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลก็คือ ก็คือรับได้ทั้งหมด สิบ คนนะ ทีนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องของตู้โดยสารนะห้องโดยสารนะห้องโดยสารนี่จะถ้าเป็นแบบปกตินะทั่วๆไปก็จะเป็นแบบ A นะก็จะมีประตูอยู่นะด้านเดียว แต่บางครั้งก็อาจจะเป็นทำพิเศษนะก็คือมีประตูอยู่สองข้างนะฮะก็เป็นรูป B open toe นะก็คือเปิดให้มันเปิดโล่งนะถึงกันได้ หรืออาจจะเป็น diagonal cabin ก็คือเป็นตั้งฉากกันนะตามรูปนะฮะทีนี้ต่อไปนะฮะเอ่อไอตัวขับตัวขับนี่ปกติเขาก็เป็นปกติมันจะมีทั้ง ดี ซี เอ ซี แล้วก็มี variable voltage variable frequency นะฮะในปัจจุบันนี้เราก็นิยมใช้ นะ variable voltage variable frequency มามานานแล้วนะเพราะฉะนั้นก็นะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นลิฟต์ใหญ่ๆ ก็จะเป็นลักษณะนะ ลักษณะที่เบอร์นะเป็น machine นี่จะเป็น machine เบอร์สามอันนี้ก็สำหรับในกรณีที่อะไรนะก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นก็ ตอนนี้อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเรื่องก็คือเนี่ยก็คือ ตัวเบรกตัวเบรกนี้จะเห็นว่าตัวเบรกนี้มันจะอยู่ข้างบนนะฮะเนี่ยไอ้ก้ามก้ามเบรกเนี่ยก็คือสองข้างเนี่ยไอ้ brake arm เนี่ย มีผ้าเบรกอยู่ เนี่ยผ้าเบรกเขาเป็นในที่นี้ผ้าเบรกมันจะเป็นสีแดงๆเนี่ย เนี่ยไอ้ก้านไอ้ตัว เนี่ยมันขับขับด้วย solenoid activate ด้วย solenoid solenoid นะก็ใช้แม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็คือเป็นตัวโยกให้ลิงเนี่ยมันกดอัดนะเนี่ย ในขณะที่ต้องการเบรกเนี่ยเบรกดำเนี่ย นี้เราจะมาพูดในกรณีที่เป็นตัวอย่างเนี่ย ตัวอย่างไอ้อะไรเนี่ย ตัวอย่างเรื่องลิฟต์นะความเสียหาย เพราะฉะนั้นเราก็อ้างอิงนะรูป รูปคล้ายๆแบบนี้ แต่ของเขามันมีดำอยู่สองมันมีดำอยู่สอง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 ตัวนะแต่นี้อีกอันนึงก็ข้างล่างนี่ก็เป็นโร roller guide ก็เป็น roller ฮะที่เป็นตัวเป็นร่องเนี่ยเป็นเป็นอะไรเป็นร่องลิฟต์เนี่ยร่องนำพาให้ลิฟต์มันเคลื่อนที่ขึ้นลงเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นโร rolling เนี่ย roller ตัว roller นี่ก็ช่วยทำให้ลด friction เนี่ยเพราะฉะนั้นทำให้มันการสึกหรอมันน้อยลงเนี่ยเลื่อนขึ้นลงได้อย่าง smooth เนี่ย ส่วนส่วนอันข้างล่างนี่ก็เป็น sliding sliding guide เนี่ยมันมีสองแบบนะ slide sliding กับ rolling เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงสีแดงๆเนี่ยเห็นว่ามันจะมีอะไร มันจะมันมันจะจับกับไอ้ตัวเอ่อตัวไอ้ตัวไกเนี่ยตัวรางรางรางลิฟต์เนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลื่อนขึ้นลงเนี่ยตามรางนะเพราะฉะนั้นช่องมันก็เป็นช่องช่องสีแดงแดงๆนี่จะเห็นเนี่ยเพราะฉะนั้น มีสองแบบนะเพราะฉะนั้นเราก็เนี่ย บางบางแบบก็ก็ใช้เป็นแบบ sliding บางแบบก็ใช้เป็น roller เนี่ยอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดขึ้นอยู่กับ ต้นทุนราคาเนี่ยหลายๆอย่าง เนี่ยขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานนะตอนนี้อีกตัวหนึ่งนะ counterweight นะ counterweight นี้ที่นี่ที่เมื่อกี้ผมบอกว่ามันช่วยประหยัดพลังงานเนี่ยเนี่ยตอนนี้ปกติ น้ำหนักที่ใส่ใน counterweight นี่ก็ประมาณเนี่ยตามมาตรฐานนี่ก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ rated load นะถ้าถ้าสมมติว่า ลิฟต์นี่บรรทุกได้ หนึ่ง หนึ่งพันกิโลก็ประมาณ นะใส่ counterweight ไปประมาณสี่ สี่ร้อยถึงห้าร้อยกิโล ถัดไปก็จะเป็นตัว ตัว safety safety gear เนี่ย safety gear นี่มันทำงาน ทำงานสอดสอดคล้องกับไอตัว governor เพราะฉะนั้น governor นี่เป็นตัวบังคับเนี่ยนะ เป็น safety device เนี่ยเป็นตัวบังเป็นตัวควบคุมเนี่ย safety gear ให้มันให้มันล็อกกับริม ล็อกกับราง ล็อกกับรางลิฟต์เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถ้าถ้าลิฟต์ถ้าห้องลิฟต์มันเคลื่อนที่เร็วผิดปกติ มันจะไอตัว governor นี่มันจะสั่งให้ตัว safety gear ไปล็อก ล็อกให้ลิฟต์มันอยู่กับที่เนี่ยอยู่ที่รางเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่ไม่ขยับเนี่ย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมี safety อยู่สองอย่างน้อยสองชั้นเนี่ย ก็คือตัวเบรกเนี่ยแล้วก็ตัว safety gear เนี่ยเพราะฉะนั้นการทำงานเนี่ยคุณคุณทางด้าน ทางด้านขวามือเนี่ยคุณจะเห็นว่าเนี่ย ไอเนี่ย จริงๆมันสองรูปนี้มันเหมือนกันนะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเดียวกัน แต่ว่า ถ้าสมมติว่าเกิดมันเร็วเกินไปนะไอ้ตรงนี้มันจะสไลด์เลื่อนนะอันนี้นะเพราะฉะนั้นน้ำหนักนี่ไอ้นี่ weight นี่ก็หมายถึงว่าห้องลิฟต์ มันเลื่อนลงเร็วนะเลื่อนลง เพราะฉะนั้นมันก็จะไปบีบ นะบีบให้มันล็อกอยู่กับอยู่ที่รางนะอันนี้เป็นอุปกรณ์นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัว governor ที่เมื่อกี้ผมพูดเนี่ยเป็น safety device ตอนตอนแรกมันหมุนเนี่ยมันหมุนลักษณะนี้หมุนหมุนเนี่ยหมุนถูไปเรื่อยๆนะไม่ไม่เข้าล็อกเขาจะควบคุม speed นะตามมาตรฐานนี้ก็คือถ้ามันเกิน ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ของ rated speed นะ governor นี่จะทำงานล็อกเป็นแบบนี้เลย นะเพราะฉะนั้นจะจะล็อก พอล็อกปั๊บนะฮะก็จะทำให้ไอ้ไอ้ห้องลิฟต์นี่นะถูกถูกอะไรถูกบีบ ถูกบีบอยู่อยู่ในรางเนี่ยเพราะฉะนั้นก็เนี่ย เนี่ยอันนี้เป็นตัว เนี่ยชัดเจนเนี่ย อันนี้เป็นรูปแสดงให้เห็นเนี่ย นะการทำงานของเนี่ยทำงานของลิฟต์เนี่ยเพราะฉะนั้นมัน แล้วก็ส่วน safety ทางด้านประตู ในที่นี้เราจะไม่ได้พูดถึงนะนะเพราะมันอาจจะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่เนื้อหาที่เราจะบรรยาย ทีนี้ต่อไปตัวตัว safety สองตัวที่ที่ก็คือตัวนี้ก็คือถ้าถ้ามันตกเกิดตกลงมาเนี่ยก็มีสปริงคอยรับ หรือมีหรือมีโช้คอัพมีเป็น เป็นอะไรเป็นกระบอกกระบอกไฮดรอลิกเนี่ยคอยรับเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วย absorb พลังงานไปส่วนหนึ่งทำให้การการกระแทกนี่ไม่แรงเท่าเนี่ยไม่แรงเหมือนกับในกรณีที่ ลงมาที่บนของแข็งๆทีนี้ ลิฟต์โดยสารนี่ปกตินี้เขาจะแบ่งออกเป็นเนี่ย ความเร็วถ้าถ้าความเร็วต่ำมันก็คือไม่เกิน หกสิบ เมตรต่อนาทีนะหรือประมาณ สามจุดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง มักใช้กับอาคารสูงไม่เกิน หกสิบ ชั้นนะแต่ถ้าลิฟต์ความเร็วสูงปานกลางก็ อยู่ระหว่าง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อนาที อาจจะใช้กับอาคารอาคารสูงนะสิบถึงยี่สิบห้า ชั้นนะ นะแล้วก็ถ้าลิฟต์ความเร็วสูงนะ ก็อาจจะมีความเร็วถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรต่อนาทีเนี่ย อันนี้ก็เหมาะกับความ นะอาคารที่สูงสูงมากนะเพราะฉะนั้นความเร็วมันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับคนโดยสารที่มารอนะมารอลิฟต์นะเพราะฉะนั้นคุณเวลาเวลาเลือกลิฟต์คุณต้องคำนวณนะว่ามีคนโดยสารมาใช้ลิฟต์นี่ประมาณกี่คนนะเพราะฉะนั้นเขาจะได้นะจะจะได้เลือกลิฟต์ที่มีความเร็วได้เหมาะสมตอนนี้มาพูดถึงเรื่องเออเนี่ยตัวอย่างเนี่ยตัวอย่างไอ้ เนี่ยตัวตัวตัวกรณีตัวอย่างเนี่ยที่ผมพูดถึง กรณีตัวอย่างนี่ก็เป็น เป็นอะไรเป็นเป็นลิฟต์ที่เกิดอุบัติเหตุอันนี้เป็นลิฟต์ผู้อาศัย ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดชั้นนะฮะผมก็เอามาจากในรายงานนะฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ลิฟต์นี่มี มีขนาดนะฮะมีมี capacity อยู่ หนึ่งพัน กิโลความเร็ว สองจุดห้า เมตรต่อต่อวินาทีอันนี้ก็เขาเขาเล่าเรื่องนะฮะ ผมผมก็เอาเอาเรื่องที่เขาเล่านะฮะย่อๆมาให้มาให้ มาให้สมาชิกเนี่ยรับทราบเนี่ยลิฟต์นี่เนี่ยวิ่งด้วยความเร็ว วิ่งด้วยความเร็วนะฮะปกติเนี่ยก่อนเกิดอุบัติเหตุนี้วิ่ง ตอนนี้ก็ลิฟต์นี่ นะตอนที่ก่อนเกิดอุบัติเหตุนี้ลิฟต์นี่มันจะเคลื่อนที่นะฮะ มาอยู่ที่ชั้นหนึ่งแล้วก็กำลังจะวิ่งขึ้น ขณะที่วิ่งขึ้นนะฮะ วิ่งขึ้นมันก็เกิดความผิดปกติเพราะฉะนั้นก็เนี่ยเขาเขามีการเท้าความว่าไอ้ตอนตอนลงมาเนี่ยมีคน มีคนอยู่ในลิฟต์สองคนพอมัน พอมาถึงชั้นหนึ่ง แล้วมันก็พอพอขึ้นไปอีกทีนะฮะมันก็จะมีคนมีหนึ่งคนขึ้นไป เนี่ยพอหนึ่งคนขึ้นไปนะฮะพออยู่ในห้องโดยสารลิฟต์ก็จะวิ่งนะวิ่งแรกๆนี่ยังวิ่งปกตินะ พอวิ่งไปสักพักหนึ่งก็เกิดปกติ นะปกติยังควบคุมไม่ได้เลยฮะก็คือวิ่งก็ไปชนนั่นแหละชนฝ้าชั้นยี่สิบเจ็ดก็คือชั้นสูงสุดนะฮะวิ่งขึ้นไป เสียหายอันนี้ก็แสดงว่าไงแสดงว่าเขาก็ทำนายว่าเบรกมันเบรกมันผิดปกติระบบเบรกผิดปกติไม่ทำงาน ตอนนี้เขาก็ไปตรวจเนี่ย เนี่ยตัวลิฟต์นี่มันก็เนี่ยคุณมาดูรูปซ้ายซ้ายมือเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรตรงนี้ก็จะเป็นดำตรงตรงนี้ก็จะเป็นตัวตัวอะไรตัวแคม ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าเบรก ผ้าเบรกนะฮะผ้าเบรกเนี่ยก็เหมือนกับที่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 เมื่อกี้โชว์ในรูปสีเขียวๆฮะแต่มันมีสองชิ้นเพราะฉะนั้นใช้ใช้ใช้แรงแรงแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยให้ให้มันบีบ นะให้ผ้าเบรกบีบกับบีบกระดำบีบกระดำตัวนี้เนี่ย อันนี้ก็ตอนนี้ไปดูเนี่ยเขาก็ไปศึกษาเนี่ยเขาดูแล้วมันจะเห็นว่ามันสึกหรอมากเนี่ย ไอ้ผ้าผ้าเบรกนี่ก็เนี่ยเขาไปตรวจคุณสมบัติของผ้าเบรกก็ได้ตาม ตามอะไรตามตารางตารางที่หนึ่งเนี่ย ตรวจ chemical chemical วิเคราะห์ทางเคมีนะเพราะฉะนั้นก็ เนี่ยตรวจตรวจหาคาร์บอนซัลเฟอร์ซิลิคอนแมงกานีส นะฟอสฟอรัสโครเมียมนิกเกิลอลูมิเนียมแล้วก็ copper เนี่ยเขาเขาตรวจนะฮะเนี่ยตรวจในกรณีที่ตรงตรวจตรง plunger ตรง plunger ก็คือตรงลิงก์ที่ไปไปบีบนะไปบีบตัวตัวลิฟต์นะแล้วก็ตรวจผ้าเบรกพบว่า พบว่าเนี่ย มันจะมีส่วนผสมพวกนี้อยู่ ส่วนผสมพวกนี้นี่จะเห็นว่าส่วนผสมพวกนี้มันเป็นบางบางตัวจะเป็นโลหะบางบางตัวจะเป็นโลหะเพราะฉะนั้นจะแสดงว่าไงแสดงว่าโดยเฉพาะพวกพวกอะไรเนี่ยอลูมิเนียมกับ copper เนี่ยเพราะฉะนั้นจะจะเป็นจะเป็นอนุภาคของโลหะเนี่ยตอนนี้มาดูนะฮะมาดูเข้ามาดูไอ้ตรงไอ้ตรง ไอ้ plunger หรือว่าตรง linkage ที่มาที่อะไรที่ที่เป็นตัวต่อกับตัวแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเนี่ยไอ้ตัว solenoid ที่ไปขับเคลื่อนเนี่ย โยกไอ้ตัวไอ้ก้านเบรกให้มันเบรกเนี่ยจะพบว่ามันเกิดความเสียหายนะ ตามรูปเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นรอยรอยสึก นะรอยสึกที่รุนแรงมากแล้วก็เป็นรอยสึกด้านเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ตรวจเสร็จแล้วเห็นว่า พบว่าก้านเนี่ยมันมันหลวมฮะ ก้านเบรกมันหลวมแล้วก็ตรวจตรงดำ ดำตอนแรกนี่ก็จะมีเนี่ยจะพบว่าอะไรจะพบว่ามันมีการยึดติดพวก adhesive เนี่ยมี adhesive wear เนี่ยเพราะฉะนั้นก็มีการรอยสึกเป็นแบบ adhesive wear แล้วก็พบอนุภาคนะสังกะสีแล้วก็โลหะอื่นอีกจำนวนมากก็แสดงว่ามันมันโลหะนี่มันเกิด wear แล้วก็ไปนะ ไปทำให้มัน เวลามันเบรกมันก็จะถูเนี่ย ถูกันอย่างแรงเนี่ยเพราะฉะนั้นหลังจากทำ นะก่อนทำความสะอาดมันนี่มันจะอยู่ตรงนะตรงทางรูปทางด้านรูปซ้ายมือนะรูปซ้ายมือมีอยู่สองรูปรูปทางด้านซ้ายมือของซ้ายมือนะอันที่เป็นรูปก่อนทำความสะอาด รูปซ้ายมือรูปขวามือของรูปซ้ายมือนะมันก็จะเป็นอะไรเป็นรูปที่เขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นจะเห็นรอยสึกไม่ว่าจะดำหรือจะโดยเฉพาะตรงตรงก้านก้านเบรกตรงก้านที่ไปเบรกมันตอนนี้จากผลเนี่ยฮะเขาก็สรุปออกมานะฮะว่าผลการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นก็เขาบอกว่ามันจะเกิด wear เนี่ยเกิด wear มากสูงมากเนี่ยที่ เป็นโดยเฉพาะเป็น adhesive wear เนี่ยจะสูงมากที่ที่ก้านเบรกแล้วก็ที่ดำเบรกอนุภาคที่หลุดออกมานี่เนื่องจากการสึกหรอนี่จะเป็นผลทำให้การสึกหรอนี่เร็วยิ่งขึ้นเป็นผลทำให้อุปกรณ์หนีบเนี่ยเบรกนี่ของ บีบหนีบเนี่ยหนีบเพื่อเบรกของระบบเบรกนี่ไม่ทำงานอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะฮะ มีวิเคราะห์ที่ เอ่อ wear เนี่ยการสึกหรอ แต่นี้ต่อไปเขาก็มาสรุป อันนี้เอออันอันนี้เนี่ยนะเขาเขาสรุปออกมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็มันก็หมายความว่าไงหมายความว่า ใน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 เนื้อหาของเรื่องนี้นะไอ้ที่มันเสียหายนี่ ก็คือ ก็คือเสียหายนี่เขาเรียกอะไรนะก็เรียกว่าสาเหตุที่มันทำให้เกิดเสียหายนี่เพราะอะไรเพราะผ้าเบรกผ้าเบรกไม่ถูกต้องเป็นมีผลทำให้การการสึกนะฮะที่ตรงตรงก้านนะแล้วก็ตรงตรงดำนะมันมากนะฮะจนกระทั่งมันเบรกไม่อยู่นะแล้วก็มันไม่ใช่เป็นเพราะว่าระบบควบคุมนะเขาเช็คระบบควบคุมแล้วมันใช้ได้หมดเพราะฉะนั้นก็เพราะฉะนั้นก็คือที่ผ้าเบรกเพราะฉะนั้นถ้า พอหลังจากนั้นแล้วเขาก็ไปเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็ แล้วก็เปลี่ยนไอ้ชิ้นส่วนอุปกรณ์นะเสร็จแล้วก็ใช้งานได้นะ นะเพราะฉะนั้นสาเหตุสาเหตุที่แท้จริงที่สุดก็คือผ้าเบรก ใช้ผ้าเบรกผิดเพราะฉะนั้นผ้าเบรกผิดปั๊บมันจะทำให้เกิดการสึกหรอนะของตัวตัวที่ไปนะตัวตัวพังเยอะนะตัวตัวไอ้ activate นะ activate การเบรกนะให้มันอะไรให้มันสึกรวมเพราะฉะนั้นก็เบรกไม่อยู่อะ เบรกมันก็เบรกไม่อยู่นะเพราะฉะนั้นมันก็จะลิฟต์มันก็จะเคลื่อนที่นะไปเรื่อยๆไม่มีไม่มีโอกาสที่จะหยุดมันได้นะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้มันเกิดความเสียหายนะอันนี้เป็นสาเหตุเขาบอกสาเหตุพวกนี้นะมีมีมีบ่อยฮะแต่ว่าหลังๆนะถ้าคุณใช้ผ้าเบรกที่ไม่ไม่ถูกต้องเพราะว่าโดยเฉพาะเนี่ยอันนี้เป็นสาเหตุใหญ่ ไม่เป็นเป็นอุบัติเหตุที่รุนแรงเนี่ยโอเคนะฮะอันนี้เรื่องผ้าเบรกนะ เพราะฉะนั้นก็ ต่อไปก็บังเอิญผม ไม่ไม่ได้ใส่ไปผมใส่เฉพาะไอ้ตัว adhesive wear นะตอนนี้มันต้องเรื่อง นะเพราะฉะนั้นก็ต่อไปเรื่อง เรื่องตัวตัว ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างของล้อเครน นะ ล้อเครนนะล้อเครนมันเสียหาย นะ นะเรามาวิเคราะห์ว่าล้อเครนมันเสียหายเพราะอะไร นะเพราะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสาเหตุนะเออ root cause นะเราจะมาพูดถึง root cause นะ ต้นเหตุการเสียหายนะเพราะฉะนั้นก็เวลาเสียหายนี่ถ้าเรารู้ต้นเหตุเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะ นะได้จบเลยนะแต่ถ้าเราไม่รู้สาเหตุจริงๆมันจะไม่แก้ไม่จบนะ นะตอนนี้ล้อล้อเครนในที่เราก็ใช้เป็นพวก gantry นะ gantry crane gantry crane ก็คือเป็นรูปเครนทางทางซ้ายมือ ก็คือมีล้อ มีล้อแล้วก็มีรางล้อนะเลื่อนนะ มีล้อแล้วมีรางล้อนะ นี่ก็เพราะฉะนั้นเอ่อ ตัวอย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างนะอีกตัวอย่างหนึ่งที่เขานำเสนอนะ เขานำเสนอว่าเออนะไอ้ล้อมันทำไม มันทำไมใช้ไม่นานแล้วมันก็เสียเลย ใช้ไม่นานแล้วก็เสียนะก็แคกนะ แต่นี้เราก็มาวิเคราะห์นะว่ามันเสียหายเพราะอะไรนะ ตอนนี้เขาก็บอกว่า ไอ้ล้อนี่เราก็ใช้นะวัสดุทำล้อนี่เป็นอะไรเป็นวัสดุที่ทำให้มันแข็งนะ เป็นเหล็กหนึ่งศูนย์สี่ห้า นะ แล้วก็มีค่าความแข็งนี่สี่ร้อยเอ้ยสองร้อยสี่สิบ สี่ร้อยยี่สิบ Brinell hardness นะ Brinell hardness เอส บี นะ แต่นี้ล้อนี่ปกติเนี่ยในที่นี้นี่เขาเป็นอะไร เขาเป็น มีโครงสร้างเป็น purline แล้วก็เอาไปชุบแข็ง ชุบแข็งด้วยชุบแข็งแข็งทำทำไอตัว case hardening ทำ case hardening ในที่นี้ก็คือทำผิวมันแข็ง โดยผ่านอะไรโดยผ่านเปลวโดยให้ความร้อนเปลวไฟนะ เพราะนั้นก็แล้วก็เอาไปนะเอาไปเอาไปเอาไปให้มันเย็นนะนะเพราะนั้นมันถูกความร้อนมันก็จะ นะมันก็จะทำให้ ตรงผิวเนี้ยตรงผิวล้อนี่มันแข็งเพราะว่าเพราะว่าเหล็กนี้เป็นเหล็กที่มีคาร์บอนอยู่เป็น medium carbon เนี่ย นะเพราะฉะนั้นก็ สามารถที่จะทำ case hardening ได้อันนี้นี่ พบความเสียหายนะที่ผิวกลางล้อทีนี้เขาก็มาศึกษาดูว่ามันทำไมถึงมามาดูว่าวิเคราะห์ดูว่าทำไมถึงเสียหายนะ ตอนนี้จากภาพเนี่ยภาพข้างล่างเนี่ย ภาพภาพข้างล่างขวามือนี่ก็เป็นล้อนะ ล้อแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่าย เขาไม่ได้ถ่ายรูปละเอียดนะเพราะฉะนั้นมันก็จะ จะจะเห็นเป็นล้อธรรมดานะล้อนี่มันก็จะมีอะไรมีตรง ล้อนี่ล้อสองล้อนะฮะ แล้วก็มีอะไร มีตรง flank flank นี่ก็คือขอบ ขอบนี่ก็การการตกนะเพราะฉะนั้นมันจะมีขอบเหมือนกับล้อเหมือนกับล้อรถไฟนะเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งอยู่บนรางนะเหมือนรางรถไฟโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ตัวล้อนี่จะเห็นว่าเขาจะมาดูตรงรูปตรง ตรงอะไรนะตรงด้าน ดูจากรูปทางด้านซ้ายมือ นะซ้ายมือ center tread surface ก็คืออะไรก็คือผิวที่มันแตะกับราง นะผิวที่มันแตะกับรางนะฮะนะ ส่วน flank นี่ก็คือขอบ เนี่ยเพราะฉะนั้น เนี่ยเนี่ย ไอ้ตรง center track เนี่ยแล้วก็เขาบอกว่า เนี่ยเขาก็ตรวจสอบแล้วดูปรากฏว่าไอ้ตรงตรงผิวที่มันแตกอะผิวผิวที่มันไอ้ surface inter interface surface interface ในที่นี้ก็คืออะไรก็คือล้อกับรางนี่มันจะแตะกันอยู่ในช่วงนี้ อยู่ในช่วงเนี่ยช่วงช่วง surface interface เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ แล้วมันมีรอยร้าวอยู่ตรงช่วงนั้นเนี่ย โอเคนะฮะแล้วก็ ล้อนี่มันเนี่ยปกติล้อนี่มันเวลามันเคลื่อนที่มันก็จะเนี่ยมันก็จะกลิ้งเนี่ย rolling contact เนี่ยจะเกิด rolling contact fatigue เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรจะมีเศษ เนื้อวัสดุของล้อนี่สึกเนี่ยหลุดเนี่ย หลุดล่อนที่ผิวเนี่ยเนื่องจาก cyclic stress เนี่ย ตอนนี้รูปถัดไปเนี่ยรูปนี้เออรูปนี้รูปนี้ก็แสดงให้เห็นเนี่ย จากการตรวจสอบนะฮะเขาเขาตรวจสอบโดยเนี่ยเขาก็ดูนะฮะเนี่ย ดูว่าล้อนี่นะ ล้อนี่มันเขาจริงๆเขาสั่งทำ case hardening นะให้เนี่ยไอ้รูปข้างบน case hardening นะตรงตรงตรงอะไรตรง surface interface เนี่ยตรงที่มันล้อกับรางนี่มันแตะกันนะ แล้วก็ ตรง flange นี่เนี่ย ตรง flange นี่มันก็จะมีอะไร มันก็จะมี ไปตรวจเนื้อวัสดุแล้วนะฮะไอ้ตรงเนื้อวัสดุตรงล้อไอ้ล้อนี่เนี่ยมันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นผ่านการ normalize กระบวนการ heat treat ด้วย normalize เนี่ยแล้วก็แล้วก็ทำ case hardening ที่ตรงที่ตรงบริเวณที่มันแตะกันนะ แล้วก็ส่วน flange เนี่ยเขาตรงขอบล้อ ขอบล้อนี่จะเห็นว่า โครงสร้างมันจะเป็น pearlite แล้วปกตินี่ไอ้ผ่านการ normalize ก็เนื้อวัสดุมันจะนิ่มเนี่ยนิ่มแล้วก็ถ้า case hardening มันเนื้อวัสดุมันจะ มันจะ มันจะแข็งนะเพราะฉะนั้นตรง case hardening นี่มันจะแข็งเขาก็เนี่ยจากภาพนี้จะเห็นว่าเนี่ยไอ้ตัวล้อเครนนี่นะผ่านการ case hardening และบริเวณการบริเวณกลางนี่เป็นตำแหน่งที่ล้อมันแตะสัมผัสกันนะ เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะมี case hardening แค่ไหนฮะเขาไม่ไม่ทราบหรอกแล้วก็ต้องไปตรวจสอบนะ ไปตรวจสอบจากอะไร ไปตรวจสอบจาก ตรวจสอบจากไอ้ นะรูปข้างล่างนะจะเห็นว่ารูปข้างล่างนี่จะเป็นรูปแสดงถึงโครงสร้าง รูปโครงสร้างนี่จะเห็นว่านะ ไอ้ตรงตำแหน่งเนี่ยนะโดยตำแหน่งเนี่ยเขาก็จะมาดูว่าบริเวณตั้งแต่ขอบขอบล้อขอบล้อนะฮะไปถึงตรงตรงกลางล้อนี่นะมันมีส่วนหนึ่งนะฮะที่มันเกิดไอ้ เกิดเป็นเกิดเกิดไอ้เกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างมากนะ plastic flow ก็หมายถึงอะไร หมายถึงส่วนนี้มันจะนิ่มเนี่ยส่วนนี้มันจะนิ่มไม่แข็ง เพราะฉะนั้นมันพอเวลามันถูกกดอัดนี่มันจะมันจะ elongate เนี่ย elongate นี่ก็หมายถึงว่ามันจะยืดเนี่ยเปลี่ยนรูปร่างเนี่ยเพราะฉะนั้นโครงสร้างมันจะเป็น pearlite แล้วก็แล้วก็ข้างล่างนี่นะฮะเนี่ย เนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นอะไร จะเป็น martensite เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ เพราะฉะนั้น ก็สันสันนิษฐานได้เลย มันทำไมถึงแตกร้าว อันนี้สันนิษฐานได้ง่ายๆฮะก็คือจากการวิเคราะห์เนี่ย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตรงใกล้ๆขอบเนี่ยใกล้ๆขอบนี่มัน pearlite มันนิ่มเนี่ยมันมีการยืดมันมีการยืดตัวขยายตัวมาก เพราะฉะนั้นเกิด plastic deformation ส่วนถัดไปนะฮะถัดไปตรงกลางล้อเนี่ยมันจะเป็นมันมันจะเป็น martensite มาเป็นเป็น case hardening เนี่ยเพราะฉะนั้นมันแข็ง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือคุณดูจากรูปนี้ เออคุณดูจากรูปนี้ เห็นว่าเขาเขาเขาตรวจเช็คดูปรากฏว่าไอ้ตรงตำแหน่งที่มัน crack นี่มันอยู่ในช่วงเนี่ยอยู่ในช่วงเนี่ย เนี่ยในช่วงห่างจาก เนี่ยไอ้ตรงล้อที่มันแตะกันเนี่ยอยู่ในช่วงตรงรอย crack พอดีเลย เพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่าไง สรุปได้ว่าไอ้บริเวณขอบล้อนี่มันนิ่ม ส่วนบริเวณกลางล้อนี่มันแข็งนะเพราะฉะนั้นเวลากดลงไปปั๊บมันก็มันก็ร้าวเพราะมันมันร้าว ยิ่งยิ่งโดน contact เนี่ย contact stress fatigue เนี่ยเพราะฉะนั้นสาเหตุสาเหตุที่ล้อล้อเครนมันเกิดรอยแตกร้าวคืออะไรก็คือทางคือ คือการทำ heat treat หรือทาง case hardening นะบริเวณตรงกลางล้อนี่ไม่ทั่วถึงไม่สมบูรณ์นะ เพราะฉะนั้นก็นะถ้าแก้ไขตรงนี้ก็จะทำให้สามารถที่จะนะ ส่วนบริเวณขอบล้อนะไม่มีการชุบแข็ง นะไม่มีการทำ case hardening เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันเป็นส่วนที่มันนิ่มฮะเพราะฉะนั้นเกิด plastic deformation เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดอะไรทำให้เกิดรอยแตกร้าวรอยแตกร้าวที่ตรงตรงอะไรตรงรอยต่อ ทั้งสองนี่เนี่ยได้ชัดเจน อันนี้เป็นเป็นสาเหตุนะที่เนี่ย ที่ที่เขาศึกษานะฮะเนี่ยอันนี้ก็ผมมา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 เรียนให้ทราบนะฮะเนี่ยเนี่ยแต่สาเหตุนี้น่าจะเข้าไม่ยากนะ อันนี้มันค่อนข้างจะไม่ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นก็อันนี้ผมก็ก็คือผมก็ขอจบบรรยายนะอันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะ ที่ ที่มารับฟังการบรรยาย แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนะฮะ ประสบความสำเร็จนะฮะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณมากครับ